ขนมปังกรอบได้มาแล้ว นี่ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้าน้องพรขนมปังกรอบ ขอบคุณน้องพรพรด้วย ส่งขนมปังกรอบมาให้กินกับกาแฟ ลุงเปียกเป็นคนเปิด ลุงเปียกเป็นคนเปิดกล่อง รู้อยากรู้ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมขนมปังกรอบกันว่ากรอบไหม นี่ พอยายเบ้งเลย พอยายเบ้ง พอยายเบ้งเลย ฮะ อุ้ย เบ้งกินกับกาแฟ กาแฟก็ได้ กินเปล่าๆก็ได้ มันเคลือบน้ำตาลอยู่แล้วมันหวานอยู่แล้วเนี่ยไงเอาห่อใหญ่ฮะ เปล่าก็ได้ แกะแล้ว แกะแล้วก็หน้าตา ขนมปังกรอบนี่มีกระเทียมด้วยขนมปังกรอบ มีน้ำตาลเคลือบ อร่อยเนี่ยอร่อยกินแล้ว ต้องห่อ ต้องห่อ นี่พอนึงเองจะตกไหม จะตกไหมเดี๋ยวก่อนเอามา จะได้คนละสองห่อ นี่ของก็ตรงมาให้ สองห่อ นี่ น่ากิน น่ากิน น่ากินขนมปังกรอบน้องพรพร ก็ขอบคุณน้องพรพรจ้า คลิปนี้ก็ทำคลิปขอบคุณน้องพรพร ขอบคุณน้องพรจ้าอุตส่าห์นึกถึงพี่ ส่งขนมมาให้พี่กินขอบคุณน้องพรจ้า นี่ก็ แค่นี้แหละแต่ก็อร่อยนะเนี่ยชอบกินด้วยขนมแบบเนี้ย ชอบกินฮะ ใช้ตุกเปียก <laughs> ตุกเปียกช่วยแกะอยู่ นี่เยอะเยอะน้องพรเยอะ ขอบคุณน้องพรด้วยจ้า